สวัสดีครับผมอาร์ตซีดั้งนะครับผม กับ 5 นาทีกับหมากล้อมในช่วงของก้าวสู่ 8 คิว นะครับผม ในตอนก่อนหน้านี้เองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมพยายามที่จะ ให้เห็นถึงความเกี่ยวโยงกันระหว่างการสร้างพื้นที่กับการจับกินนะครับผม หลายคนก็อาจจะยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันอะไรสร้างพื้นที่กับการจับกินมันเป็นยังไงผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งอาจจะรู้ไว้ก่อนว่าหมากล้อมคือการสร้างพื้นที่นะครับผม ในการเล่นกันจริงเนี่ยนะฮะ สำหรับคนเล่นใหม่ที่แบบเพิ่งจับเม็ดจับกระดานมาเลยเนี่ยนะยังงงมากกับอะไรคือการสร้างพื้นที่แต่ว่าที่ผมต้องการจะเน้นก่อนเนี่ยเพราะว่า เนื้อหาหลังจากนี้ทั้งหมดเนี่ยนะผมถ้าไม่มี background ของการเข้าใจว่าเกมหมากล้อมคือการสร้างพื้นที่ไว้ก่อนเนี่ยนะครับผม จะเล่นเกมเนี้ยอย่างแบบเขาเรียกว่าไม่มีเป้าหมายเลยงงกันไปหมดเลยนะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้น ผมขอแตะการสร้างพื้นที่ที่ว่าเนี่ยเอาไว้แต่เพียง ตอนก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยผมจะมานั่งตะลุยสอนเกี่ยวกับเรื่องของการจับกินละนะครับผม การจับกินเนี่ย <coughs> จะมองได้อย่างนี้ว่าจะแบ่งเป็น2ฝั่งก็คือว่าฝั่งที่จะจับกินอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมให้ถูกจับกินฉันจะหนีนะฉันจะป้องกันตัวเองนะครับผม คนที่จะจับกินเก่งๆแน่นอนก็ต้องป้องกันตัวเองเก่งเหมือนกันนะก็ต้องมองออกมาฉันก็จะตายแล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น มันเหมือนจะเป็นเหรียญเดียวกันแต่เหมือนกับคนละด้านก็คือด้านหัวด้านก้อยนะครับผมก็คือด้านหนึ่งคนจะจับกินอีกด้านหนึ่งคนจะหนีเพราะงั้นคือมันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะเพราะ ในเรื่องของการจับกินที่ผมสอนคือเกี่ยวกับการจับกินในฝั่งที่คนจะต้องป้องกันตัวเองก็จะเรียนรู้ไปด้วยอ๋ออย่างนี้ฉันถูกกินแล้วนะฮะมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยฉันจะต้องจับกินอีกฝั่งให้ได้ทันเหมือนตลอดเวลาแต่นั่นก็หมายความต้องมองกลับข้างกันเหมือนกันว่าถ้าในกรณีแบบนี้ฉันถูกจับกินแล้วก็ต้องปล่อยให้มันถูกกินหรือฉันกำลังจะถูกจับกินแล้วฉันต้องป้องกันตัวเองนะต้องเริ่มป้องกันตัวเองก็จะป้องกันตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นในตอนนี้เองเนี่ยแล้วก็ในตอนหลังจากนี้แล้วเนี่ยผมจะลงรายละเอียดลึกไปกับการจับกินแล้วนะครับผมเรามาดูกระดานกันเลยดีกว่านะครับผม กระดานเนี่ยนะฮะ การจับกินเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการจับกินเนี่ยต้องถูกล้อมสนิทนะครับผม ผมวาง สมมุติว่านะครับผม สมมุติว่า นะฮะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าดำเนี่ยนะฮะล้อมอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วมีขาวอยู่ในนี้อยู่นะครับ มีขาวอยู่นะฮะยังไงซะผมบอกได้เลยว่าเม็ดนี้ยังไงก็ตายแล้วนะแม้ว่าตามกฎกติกาเนี่ยนะผมการจับกินจะต้องปิดลมหายใจให้หมด1 2 3 4นะครับผม แต่ยังไงซะถ้าถูกล้อมเนี่ยยังไงมันก็หนีไม่รอดหรอกครับผมก็อยู่ในวงล้อมก็ต้องคือมันอยู่ในวงล้อมถ้ามันไม่รอดมันก็ตายเดี๋ยวเรื่องรอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังอีกทีหนึ่ง แต่ก็คือว่าหลักการคือว่าจะกินอีกฝั่งให้ได้ต้องล้อมอีกฝั่งให้ได้นะครับผมแค่ง่ายๆแค่นั้นเองนะฮะถ้าจะล้อมอีกฝั่งให้ได้ก็ต้องล้อมถ้าจะกินอีกฝั่งให้ได้ก็ต้องล้อมให้ได้นะฮะเพราะถ้าเกิดเราจะไล่กินอีกฝ่ายเนี่ยสมมติว่าเดินคนละเม็ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ แทบจะกินกันไม่ได้ครับผมแทบจะกินกันไม่ได้นะต่างคนต่างเดินต่างคนต่างเดินนะฮะแทบจะกินกันไม่ได้เลยนะฮะยกเว้นว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยขาวเริ่มบอกฉันอยากจะเริ่มพยายามจะกิน2เม็ดนี้ได้นะฮะถ้าเกิดดำเข้าใจเนี่ยดำก็จะต่อออกนะลมหายใจก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็จะยิ่งกินกันไม่ได้ นะฮะ สิ่งที่ผมต้องการชี้เห็นจากประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า หมากล้อมถ้าจะกินต้องไม่ใช่ว่าเดินแบบเขาเรียกนะฮะเดินแบบสเปะสปะแล้วแบบอยากจะกิน2เม็ดก็มุ่งจะกิน2เม็ดมันกินไม่ได้หรอกครับแบบนั้นนะสิ่งที่มันจะกินได้เนี่ยนะมีกระบวนท่าหลายๆกระบวนท่าเช่นผมจะยกตัวอย่างกระบวนท่าที่1คือกระบวนท่าที่เรียกว่าเน็ตนะผม กระบวนท่าที่เรียกว่าเน็ตหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะฮะเป็นอย่างนี้นะสังเกตว่าหมากล้อมเนี่ย หมากชุดแต่ละชุดเนี่ยจะมีทางออก4ด้านเหมือนกับพื้นที่นะฮะเหนือใต้ออกตกนะครับผม สร้างพื้นที่ก็ปิดเหนือใต้ออกตกการกินก็เหมือนกันก็ปิดให้มันเหนือใต้ออกตกถ้าปิด4ด้านปั๊บเรียบร้อยจริงๆต้องเรียกว่าปิด4ด้านแล้วกันนะปิด4ด้านปั๊บเรียบร้อยเนี่ยนะฮะเม็ดนั้นก็จะถูกปิดล้อมแล้วก็อยู่ในวงล้อมแล้วก็ตายนะครับอย่างเช่นเม็ดนี้นะฮะลองดูนะฮะเม็ดนี้ นะฮะสมมติตอนนี้ถ้าเกิดตาดำเนี่ยดำก็ปิด นะฮะดำก็ปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดดำสมมติว่าไปนั่งพยายามไล่กินเฮ้ยไปไล่กินเขาก็หนีนะเขาก็หนีนะพยายามไปไล่กินเขาก็หนีมันก็กินเขาไม่ได้หรอกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดจะไล่กินเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยหลักการคือต้องปิดล้อมนะครับปิดล้อมนะฮะอย่างเงี้ยสังเกตเม็ดเนี้ยพอมันจะล้อมเนี่ยมันจะหนีไปข้างบนเนี่ยนะฮะนะสมมติพอจะหนี นะฮะดำก็ ตอนนี้นะอันนี้ก็ปิดนะสังเกตปิดล้อมอยู่ในนี้ละถ้าเขาจะหนีทีหนึ่งเราก็ขอโทษนะครับขาวคุณหนีไปไม่รอดนะครับก็จับกินก็ออกนะฮะเพราะฉะนั้นหมากล้อมถ้ากินเนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนกับเขาเรียกนะไม่ใช่เหมือนแมววิ่งไล่จับหนูอะนะถ้าต้องการจะกินแบบนี้ก็เดินไล่โซยโซยโซยอย่างเงี้ยกินไม่ได้หรอกนะ การปิดล้อมนี่ต้องคิดสภาพเหมือนเวลาตำรวจนะผมจะปิดล้อมผู้ร้าย จะเขาเรียกวางกำลังดักเป็นจุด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 นะครับผมนะวางกำลังดักอย่างเงี้ยเนี่ยวางกำลังดักนะจุดที่เขาน่าจะต้องหนีออกไปก็ดักมันไว้ดักมันไว้ดักมันไว้แล้วก็สร้างโครงข่ายของการปิดล้อมไว้แล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกล้อมอยู่ในวงนั้นแล้วก็ตายเองนะครับผมเพราะฉะนั้นหลักการข้อที่1เนี่ยของการจับกินก็คือว่าต้องปิดล้อมโดยที่ว่าไปไล่ดักจุดต่างๆที่จะล้อมเขาได้นะครับผม สำหรับตอนนี้ผมแนะนำแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ